ถ่ายเลย ไอ้โชคสันในไม้อ่ะ
โอ้โหดูดิ M200 อ่ะ ดูนะ ไอ้เหี้ยโปรแคนทั้งโปรทั้งแคนอ่ะ ทั้งมองทั้งล็อกมุม <laughs> ชิบหาย
คุ้มกันพ่อของเจ๊
ดูลูกซองนะครับ3ดาวดูดูดู
ดูดิ ดูสไนด์
ดู
ขับยิงเป็นไก่สไนด์ไม้อ่ะ
All right, let's move out.
อันตราย
โหขนาด
แม่งโดนทุกเม็ดอ่ะ
เจอหนักหนักกันมาเท่าไหร่ไม่ ขาดขนาดนี้นะครับ ดูครับ รอมึงรอเหรอมึงรอเหรอ
ง่ายแต่เราก็ไม่ใช่แขนไก่
โอ้โห โอ้โหดูครับ
อัดเลยอัดเลย
ดูดูดู ดูสไนไม้ดีๆนะครับ นะโหเล็งรอเล็งรอ
แม่วางด้วยมีการวิ่งมาหนักด้วย
ดูสไนไม้ธรรมดานะครับ แม่งอย่างกับบาเลนที่ ดู ดู3ดาว
ยามาวางเอมีการเอาควันมาฟ้าด้วย
ขนาด
Okay, let's go.
ดีวิธีก็ไม่ใช่ไก่นะครับแต่ดูดิแม่งยิงอย่างกับไก่เลยเนี่ย ติดโปจังไร
ตอนในไม้ต้นตี
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงอะ
บอกมันปิดโปรแล้วมา1-1อ่ะที่ถ่าย
โอ้โหระเบิดดักหน้าครับ แค่นี้หมดเลยปะ ลองดูดิ
เดี๋ยวมันมาล้อ มาแล้วพี่ ล็อกเลยล่ะ
Bomb has been planted.
มันยิงยังไงก็โดนอ่ะ
คุมไปคุมไป
ยิงแบบไม่เล็งด้วยยังโดน
ขนาด3ดาวยังโปร
อือหือ
สามแยกของ สามแยกสามแยก มาแล้วก็มองไม่เห็น
นี่ แค่เกมมันยังไม่มีปัญญาเล่นมันจะทำมาหาแดกอะไรวะ
สามแยกพี่สามแยก ดูดิ เดินมายิงเลย
Okay, let's go.
เฮ้ยเราได้หัวว่ะ
บอกมันไปเคลียร์จีมาเลยโอ้โหดูครับหนึ่งตัว เม็ดเดียวล็อกยิบหายเลย
โอ้
อีกเม็ดหนึ่งครับชัดไหม อีกเม็ดหนึ่งไหม
เดี๋ยวเราส่งเว็บไปให้มัน ดูเลยนะ ชื่อเว็บไปให้มันดู
ดูครับดูสามดาวนะดูสามดาวนะ ดูสามดาวแล้ว
ดูมัน แล้วเหลือไว้ทำไมไว้แค่นี้
นั่นแหละนั่นน่ะ นายกดสกอร์ไว้ให้ด้วย จะไปวงเล็บส่งจีม
อืม
<coughs> แหละพอ โอ้โปรยไม่พอปากดีอีกชิบหายแม่งทำมีถั่วไหมส้นตีนกูไม่มีอารมณ์เล่นกับมึงเลย
เป็นไง อาทิตย์ มันนั่งเล็งกูอยู่อ่ะพี่
ดู
อืมอืมมันนั่งเล็งอยู่
เนี่ยดูสามดาว
มันเล็งนะแต่
มันเดินมาบอกนะ
นายลองวิ่งออกดิแม่งยิงทันใดนั้นเลย ยิง สามดาวมึงนั่งหลับหรือเปล่า
โอ้ดูดิ
M2
ดูมันดิไอ้ที่นี่ก็โป
มันโปรทั้งแคนนะไอ้แคนเนี้ย
เดินมายิงหน้ากากหลุดอ่ะ ผ่านแล้วตัวนี้พลาดอยู่แต่แบบ แค่มันแน่นเวอร์พูดง่ายๆอ่ะมันยิงโดนทุกนัดอ่ะ
ไอเด็กหัวเกรียน
แคนก็ใหญ่แบบแคนมันก็ดูน่ากลัว แบบโก
วางก่อนนะ
ฟัง
มันวิ่งหนีไปแล้ว
Blue team win.
เอาเถอะ <laughs> พอ
เดี๋ยวถามก่อนว่าชื่อแคนอะไรเดี๋ยวมาเข้าไปดูใน YouTube เลย